สูตรนี้มันใช้ได้ผลจริงๆว่ะ โอ้โห เมกะมา600ไปเลยจ้ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับเว็บปอกบาเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นนะคะผมก่อนที่เจ๊จะไปเล่นเกมนะเดี๋ยวเจ๊ขอไปดู สูตรสล็อตนะอัตราการจ่ายเปอร์เซ็นต์เขามีเกมอะไรบ้างนะคะ ที่แจกหนักจัดหนักจัดเต็มให้เราเนาะโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอยู่ไหนอะโอเคมีเกมอะไรบ้างโอ้โหความลับคีโอพัตตานะอยู่ที่ 99% เลยทีเดียวนะโอ้โหรอช้าอยู่ใหญ่นะจัดไปนะจัดเกมนี้ไปเลยนะครับความลับของคีโอพัตตานะครับผม มา เจ๊ก็หอบทุนมาไม่มากนะเพราะว่า อัตราการจ่ายของเขามัน 99% นะทุกคนมาดูกันว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะผมสูตรในการเล่นเกมของเรานะ เล่นมัวซั่วก็ไม่ได้นะฮะ มา ทุน100ของเจ้จะปังหรือจะพังนะคะ เล่นเบ็ด10 บาทไปเลยนะคะผม ยังไงเจ้ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ้ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดนะครับผม มาดูกันนะเจ้ก็ไม่เคยเล่นตามสูตรมาก่อนนะอันนี้เจ้ก็มาดูกันว่าสูตรที่เจ้ใช้เนี่ยมันจะได้ผลจริงหรือเปล่าเนาะเพราะว่าอัตราการจ่ายของเขามัน 99% เลยนะผม มาปั้นไปเรื่อยๆนะทุนหลักร้อยของเราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงเนาะ ฟรีเกมเข้าหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเอาดิโอ้โห 99% ใช้ได้ผลจริงว่ะมาถ้าใช้ได้ผลจริงๆนะมาเพิ่มตัวคูณกันต้องตกเขียวนะอย่าตกดำนะถ้าตกดำ game over ทันทีนะ โอ้โห อะไรยังไงอะไรยังไง โอเคครับผม ปังไม่ไหวจริงๆนะ ให้มันได้อย่างนี้ มาลุ้นกันนะ จะบวกมาเท่าไหร่นะกับทุนหลักร้อยของเรานะจะถึงพันหรือเปล่านะ สำหรับค่ายนี้เจ๊ก็เลือกเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละไม่สักพักหนึ่งแล้วแหละทุกคนนานมากนะทุกคน มีคืนยอดเสียให้เราด้วยนะจันทร์ถึงเสาร์เขาจะคืนให้เราแบบ 5% นะแต่ว่าวันอาทิตย์จะพิเศษเขาจะคืนให้เรา 10% เลยทีเดียวนะทุกคนปังไม่ไหวจริงๆนะ โอ้โหเอาเรื่องว่ะ super mega มา638 บาทเลยจ้า มา ไม้กางเขนตัวนี้ จัดไปเท่าไหร่ คูณ 33 นะ คูณโหดขนาดนี้สงสัยไม้เดียวจะถอน โอ้โห ตอนนี้ก็บวกมา ไม่ยั้งเหมือนกันนะ โอ้โห บวกมาเกินคาดเหมือนกันนะทุกคน โอ้โห สูตรนี้มันใช้ได้ผลจริงๆว่ะ 99% นะ เอาเรื่องว่ะ อีก2ไม้สุดท้ายจะบวกมาอีกเท่าไหร่ครับผม โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม โอ้โห บวกมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม บวกมา 1,453 บาทเลยทีเดียวนะทุกคน ทุนหลักร้อยสามารถเปลี่ยนเป็นหลักพันได้ เพราะเราใช้สูตรนะคะทุกคน สูตรสล็อตนะ 99% นะทุกคน ปังไม่ไหวจริงๆนะครับผม ยังไงเจ๊ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ป๊อกบาร์มาแรงในกระแสตอนนี้นะทุกคน สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า